ไปสิพาไปเฮ็ด
คือว้ายว่าแต่พี่บ้า
ยัง
อุ้ยก็บ่เฮ็ดน้ำเจ้าดอก
เตียง
บางทีพี่น้องฟังไปฟังมาปสี่แผนขี้โกงให้กูมแปด
มันว่ามันโกงได้สิท่อนอยู่รถพาไม่ไงนั่นไปก่อนจำเป็นต้องถือเงินไปถาเล่ากัน
เอา เออถ่ายอยู่หันหลังซ่อนแล้วสิลบมาหาอีพ่ออยู่ตัว
มันลบมากก็จำบ่ได้มันจำได้ข้อยก็ว่าบ่เคยหูจักกันข้อยย่านเงินคืน
คือ ปาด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 พี่น้องพี่น้องมันคือเป็นจังสันฮะนี่
แม่นแล้ว
โอ้ยย่านเงินขึ้นแล้วว่าสันเจ้าสิหัวแตกจากมือเถอะเบิง
ย่านเงินคืน แม่นแล้ว สมาสิแตกเลยเนี่ย
เอาเจ้าบ่ทอดเงินเล่า
ว้าย
แล้วสิใส่หลานมาตีหัวปักหล่นแล้ว
สิบมือยังไม่เห็นหน้าข่อยเลยบ่สมองเลย
เอาจะสิบ่มาขายบ่
มาเฮ็ดหยังกำไรเป็นพ่อบ่แห้งหรอก
เอา
นั่งพักผ่อนอยู่บ้านบ่
โอ้ย
ซักผ้าซักแพร่ถูเฮือนถูซ่านล้างถ้วยล้างบวงซอยลูกซอยเมียเขาสบายอกสบายใจ
เงินบ่เบิดบ่มาเลย
โมเร็ว
ห่วย
นิสัยของคนไทยเป็นสันตัว
สร้างว่าแต่ลูกคนนี้ โอ้ย
ผู้ใดหักนิ่งหน่องบ่ผิดหวังดอกพี่น้องหักโลด
ผิด บ่หัก
เงินทองใบบิน
บิน
แนวอยู่ในกินก็ไปอึดอยากอยากเที่ยวหม่องใดในประเทศไทยพาไปเบิดทุกหม่อง
อึด เฮ้ยบ่ไปมันเจ้าขี้ขานยาง
สมัยสิริยางไปน้องข่อยขี่รถตลอดแล้ว
เอาเงินใส่เขา
มันมีข่อยก็บ่ให้เด้เลย
บ่ให้เขาก็ไล่ลง
ไล่ลงก็ลงตัวบ่แม่นรถเฮานั่งโดนเขาสิโขกหน้าผากก่อน
เอา ลงแล้วสิมันสิฮอดบ่พัทยาสิไปเที่ยวพัทยา
เพียงสิบ่ฮอดไล่ลงหม่องใดก็ยืนอยู่หั่นบ่ทันพอเข้ารถก็มาอีกยกมือโบกอีกก็ขี่อีกเขาไล่ลงอีกก็คืนอีกไปเรื่อยๆตัวสามคันก็ฮอดตัวพัทยาซื่อๆคันที่สี่มันจะเปิดฮอดระยองหมดเลย
ป้า ปะ
คันข่อยขึ้นเตือราคาได้ของฝากบ่ได้กันสร้างข่อยเมียนเรียบ แล้วดูผักหวานเจ้าเสียวผักหวานมาขายแต่ก็ยัดในถุงปุ๋ยถึงลางนอดผักกระเดากันได้ผักกระเดาเมียนเรียบ
โอ้ยไปหิวกองเขาก็ให้เอาเดียว
เฮ้ยเขาไม่ได้นั่งเฝ้าด้วยไปถึงหลังคาบุญ
ปะโทเราสิเอาหอด
การหาอยู่หากินพ่อได้เขาก็สีสวยวังสงกรานต์เขายังคักตัว พี่น้องเศร้าสันขึ้นบ้านเว่นเว่นแล้วเว้ย
เออ
เพิ่นเอาได้สิ่งได้ของเพิ่นได้ขึ้นมาบ้านนะ
ขึ้นมาบ้าน
ผู้จึงนั้นได้เครื่องใส่ไฟฟ้าหม้อของเขาไฟฟ้ามึงเด้อวะ
เออ เออ
ก็เลยเห็นต่างกันเตอราคามันกองสีได้ก็เฝ้าหาซื้อกองเป่ากัน
เออกองเบา
อืมกองแบบเดียวกันยัดกระดาษหนังสือพิมพ์ใส่เลยแล้วก็ไปตั้งเฮี้ยงคางเขาไว้
เออเออ
กาว่าบัตรลงหิวของเขาลงเลย
กองมันคือกันเนาะ
เออไปหอดบ้านไข่ออกเออลูกเออเมียไข่ออกมาบอกมีตั้งแต่ฝาอ้อมเล็กน้อย
เจ๋ว สมดุลเด่นสอย
เมียก่อยด่าก่อยบ่ตันเฮ้ยหากินใส่มึง จะมันหาอยู่หากินบ่หมานแท้นอนะ
โอ้ตั้งเฮ็ดหากินเอาซื่อๆตัวนี้
เอาก็สั่นเมียก่อยสิหักก่อยเลยเนาะ
อาปาดบางทีพี่น้องเสียวแต่ของมูตัวเธอนี่อย่าไปมักแล้วเด้อสัตว์นิ่งหน่องหักโลดบ่ เอาแต่ของมู สมนาเนี่ยถึงพออ้อมเห็นพอ ปาด
ถ้าเธอรักพี่จริงแล้วจะมัวประวิงในเรื่องอื่นทำไม มามา มาแต่งงานกันเราจะได้สุขสันต์ชื่นบานหัวใจ เงินทองพี่พอมีถ้าไม่แพงเต็มที่พี่ก็พอสู้ไหว แต่งกันแล้วจะพาจอมขวัญไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ให้ทั่วเมืองไทย ตกลงไหมเล่าตาหวานถ้าตกลงแต่งงานกับพี่เมื่อไร สมบัติทั้งหมดของพี่ที่มีจะยกให้คนดีโดยไม่แบ่งให้ใคร เชื่อใจเถิดนงนุชรักพี่บริสุทธิ์ไม่หลอกลวงเลวไหล การเที่ยวเตรเหมือนเมื่อก่อนไม่จำเป็นงามงอนแล้วพี่ไม่ไปไม่ไป จังหวะมันคึกว่าถึง เขาเต้นในโทรทัศน์เขาคือเต้นทน
วัยรุ่นเด็กหน่อยเขาแข็งแรงเฮามันเฒ่าแล้ว
ถ้าเธอรักพี่จริงแล้วจะมัวประวิงในเรื่องอื่นทำไม มามา มาแต่งงานกันเราจะได้สุขสันต์ชื่นบานหัวใจ เงินทองพี่พอมีถ้าไม่แพงเต็มที่พี่ก็พอสวย แต่งกันแล้วจะพาจอมขวัญไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ให้ทั่วเมืองไทย ตกลงไหมเล่าตาหวานตาตกลงแต่งงานกับพี่เมื่อไร สมบัติทั้งหมดของพี่ที่มีจะยกให้คนดีโดยไม่แบ่งให้ใคร เชื่อใจเถิดนงนุชรักพี่บริสุทธิ์ไม่หลอกลวงเลวไหล การเที่ยวเตรเหมือนเมื่อก่อนไม่จำเป็นงำงอนแล้วพี่ไม่ไปไม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปอันลืมฟังลองไว้ข่อยฟังไม่เบิ่งบ่นี่อันอันโอ้ข่อยลืมฟังอีหลีอันตกลงไหมเราตาหวานนี่
ตกลงไหมเล่าตาว่าตาตก
นี่บ่ได้ข่อยมากันตาเสียงดีขนาดเลย
โอ้ยน้องข่อยยังคักกูนี่บุญ
แห่งคุยล่วงหน้าไปซะดิ
แม่ได้เรียนแล้วห้องจบสิบเที่ยวยังมาทอน้องข่อยไอเทื่อเดียวเด้
มันสิบ่เสือกันบนคุยหลายๆนี่นะ
ขึ้นเบิ่งที่ละมือเศร้านี่ย่างพาบ้านเที่กลับขึ้นมาหอนเฮือนเจ้าของพวงมาลัยเต็มข้อว่ามันนักมวยแซมสันเขาบ่ปาน
ปาดเขาเจ้ามาเขาเจ้าให้
อืมแต่เป็นอาศิไรครับพี่น้อง
โอ้เราตายก่อน
โอ้ยเนาะจะมันลวงหนีไปอยู่ต่างประเทศพุ่น
แม่ เอาประเทศใด
ประเทศญี่ปุ่นพุ่น
นั่นตัวแหงรวยสิไปเสียดายให้ยังสั่น
บ่เสียดายจังได้ไปอยู่พุ่นแทนที่จะไปอยู่น้ำคนไทยซุ่มไปทำงานนำกันหันบ่ไปอยู่ที่ล่ะ
เออ แน่
อยู่นำภาษาญี่ปุ่นตื่นขึ้นมามือได้เอ๊ะก็ได้บอกจะภาษาญี่ปุ่นออกไปมาเรื่องภาษาไทยบ้านเจ้าของ
ปาด
นี่มองคอยเสียดายน้องคอย
ห่วยแม่งข่อยก็เสียดายคือสั่นแนวคนไทยบ่ไทยบ่เป็นแม่เนาะไผเรา
แท็กซี่ใช่ไหมอืม
แท็กซี่ เป็นแบบท่อหนึ่งสมัยโบราณหรือว่ามิเตอร์เป็นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่นี่เนาะ
โอ้ยที่คอยว่ามันบ่เป็นรถเลย คนเลยก็
นี่บ่นี่บ่นี่บ่
เออนี่ละนี่ละนี่ละ
บ่ไทยบ่ได้เลยบ่
บ่ได้จะคำเลย
มันเป็นสิจื้อซื้อเจ้าของได้อยู่บ่เพราะเขาว่าแท็กซี่มันสัญญาณออกมาเลย
คือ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 ซื้อคนบ่มีการเปลี่ยนแปลงเออมันมันตรงตัวเลย
บ่
แม่นเลย
แม่นบ่บ่ไทยบ่ได้เลยว่าเจ้าจะมาตั๋วข่อยไหลเว้ย
โอ้ยเจ้าสังเกตจังเนาะเข้าหน้าบ่คือคนไทยจังเป็นคือพวกสมุไรพวกอ่อนต้น
อ๋อมันคือวางสัตว์
เจ้าสังเกตยังไงสังเกตคิ้วโปโปนั่นคือสิแม่แลนต่ำต้นไม้วะ
เป็นหยัง ไปต่ำมันยังต้นใหม่
อ้าวก็แผ่นดินไหวอยู่เมืองโกเบได้พอ
อ๋อตอนนั้นได้อยู่หันบ่
เออหนีลมหนีตายตะเกียกตะกายข้างเกาะดินหนีค่อนข้างมาใหญ่แน่สมัตินีวิท
ห่วย ฮะ
ตักดินเจระบาดว่าบรุษเมโคกับบ่ปานตอนนั้น
บ่
สังเกตอีกที่ดังพื้ดังคนไทยจังเม็ด
คือหยัง
คือกบนอนเว้นนี่
เอ้า
เมเปียดเลียดอยู่ดังจะได้มากระดอกกระเดียนเนาะ
เออ
เขาไฟใส่ฝักออมมึงเด้อ
เออความกบระบาดนี่
โอ้ยหูดใบบักพริกอ่อนลงมาก็ลงน้ำที่เขาเอิ้นลูกโดดนะ
เออ ลูกโดด
ผักจะไปใส่ยางเดียวใส่หลายๆอย่างแน่ผักใส่แน่ผักกระเงี้ยงแน่
เออ เออคมมันลำแล้ว อืมเอา
ซ่อมดอกบักอื้อแน่
เออ
อ่า
ดอกดอกอีหุ่มก็ใส่เนาะ
เออมาแข้งเป็นไส้หูดลงไปพวกมาเขียฝานลงหน่อยนึง
เออเอา พูนพูน พูน โอ้ยออมกบระบาดในพี่น้องเลย
แต่ว่าเขาจะไปใส่น้ำไหลแล้วมันกลายเป็นต้มเป็นมันลวงน้ำมันแซ่บเนี่ยมันมันไม่อ้อมแล้วป่ะเนี่ยใส่น้ำซิวจุจังหน่อยกัน
นั่น แม่นแล้ว เออ
ป่ะเดี๋ยวก็เขาเบียร์เส้นนิดนึง
เออนิดนึง
แล้วปฏิเดี๋ยวหัวขิงลงใส่น้ำจะ
เออ
อ่า
โอ้ยแสบคักบาดนี่
อยากให้มันคือโอ้ยที่จริงปลาแดกเขาจะไปทิมใส่เมื่อโตเขาใจเอาตั้งแต่เนื้อมันเอากลางมันทิม
เป็นยังไง เออ
ก่อนเขาจะปรุง
เออ
หูดพักนั่งตูนั่งเลือดโพนะ
เออพักอีตูพักอีเลิศ
สุภาพแน่การว่าการจานั่น แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยบัดเวลาว่าแล้ว อีตูพะนะ ต้องนั่งตูนั่งเลือดมันจังส่วนรับประทาน
มาบอกคุณตูซะสันให้มันแล้วซะ
โอ้ยมันสิหนักเกินไปตั้งแต่นี่พ่อแห้งและล่ะนั่งตูเขาตักใส่ถ้วยก็สดจิ้มคุยกิน
เออเอา เออเออ
อ่ะพอกินอิ่มแล้วเฮ้ยมันโมเมนต์ออมกบกลายเป็นออมดัง <laughs> หากแตกแล้ว
โอ้เว้าล่วงเว้าเลย จะว่าข่อยเสื้อจะสบฮะนี่
ข้อยก็บ่ได้บังคับ
มีอย่างสิโอ้ยคนไทยเว้าไทยบ่เป็นมีแม่นด้วย โอ้ตัวกับตัวโพด
โอ้ยคนข่อยตัวเจ้าจังได๋เด้อขั้นถาว่ามันหูจักภาษาไทยเฮาน่ะมา
เออ
เฮาว่าสิปาดดังไปอ้อมมันสิยืนให้ปาดบ่
เอา
คันมันจะมาเจ้าสิบ่เป็นงุ่มดังแล่นขวมทงบ่เลยเหรอ
เอาปตีเลยบ่ข่อยก็ลืมเนี่ยมึงคันแต่เบิ่งจะว่าเบิ่งเดี๋ยวข่อยไปถามมึงก็ได้บ่ไทยบ่เป็นอีหลีบ่
ยิงติ
ไม่หยังดอกคะนี่
โอ้ยเท่านี้มันเป็นตาสั่งเตี่ย
อ้าวเอา มาสั่งข่อยหยัง
ว่าจะไปกับพ่อล่อพ่อล่อไปรถโอ้ยเท่ามั่งตั้งเอ้ย
ว่าจะไปถามตัว
เข้าไปคือเจ้าบ่มีแวดมีซ่องสิมีโอกาสได้คุยได้ถามบ่
เป็นจังได๋ซั่น
เคยเห็นบ่นินจา
นินจาแบบใด
ในหนังในโทรทัศน์มุดดินจวดนี้นั่น
โอ้เราเฮ็ดได้บ่
มือเศร้านี่
ปาดบุดดินแกนไปเลย
มุดน้ำนี่แล้ว มิดตีลีดบัดใจสิขาดจังพอขึ้นมาขาดใจลงอีก
คือว่าเราบุดดินแกนหนีได้ซั่น
มุดดินแกนนั่นพวกในหนังในนินจาในหนังในโทรทัศน์ฝุ่นมุดดินหมอนี่มันสามารถที่มุดดินได้แต่หมักจกขุดดินสามเทียมมันยังบ่จำหมักจกอยู่
เรามาเอามาเว้าร่วมซะกันเว้ย
ร่วมกันก็แยกเอาว่าเป็นว่าเป็นที่เป็นไปซ้อนหัวเขียงเงี้ยติดมากก็ที่กินหัวเขียงเงี้ยที่เจ้า
บ่ต้องเว้าเดี๋ยวเขาจะไปถามเมืองเว้าไทยบ่ได้อีหลีบ่ ไม่หยังอีก
เรื่องบอกอีก
ลืมหยังล่ะ
เคยเบิ่งบ่หนัง
หนังหยัง
หนังกำลังภายในไหม
แบบใด
เคยเห็นบ่เอ้าเขาใส่ดาบฟันกันสั่งสั่งสั่งใส่วีซ่าตัวเบาไปเลยส่วนมากสิสู้กันตอนกลางคืนแต่งตัวสีดำพรางกายเพื่อเสียวตัวรอดไง
เออ
โดดจากตึกนั่นโดดจากตึกนี่ออกไปมายังเขาจับตัวได้ไรตัวท่านก่อนเสียหายตัวข้วนกลุ่มนะ
เออ ปาด เราเฮ็ดได้ซะบ่
มือเศร้าดิ
โอ้พอควนมืดตึ๊บควนจางหายปั๊บเราก็หายตัวเลย
หน้าดำปีปี ว่าแต่ได้จูดซ้ำ ตีนมันไปตำสะดุดล้มคุบมือมือกับตามันถือกันเบิงเลยเข้าตาแสบแล้วแต่เวียมือเสร็จจะมาเฮียแตกเฮียแตก ไอ้หัว โอ้ยมันด่ามันด่าว่ามันมาจากงานบุญบอกไฟจะโทษโทษ ไอ้หัวผู้เดียวมาคักก็เอิญไปป่าท้องสากับพ่อลุงสิงห์มาหัวถอยมาหัว หัวแล้วหัว มาหัว
หัวรอดหัวรอดหัวซะ
เจ้าคือบ่หัวนำข่อย
คอยบ่เป็นพี่บ้าน้ำเจ้า ความมันเราว่าหายตัวหายตัว มันจะว่าล่มคูบมือ
เอาหายตัวมันในหนังพุ่น
คือมาบอกคอยฟังให้หยังสั่น
เอาหมอนี่มันสามารถสิหายตัวได้แต่ห่มบ่ห่มปิดหัวแต่แต่มันใจสิขาดมันยังเอาหน้าป้อนออกมาอยู่
ก็จะมาบอกคอยฟังที่ว่าเราหายตัวได้
ก็แยกกันตัวหาจังได้
จะบอกเด้อบัดนี้เด้อคอยไปถามเด้อเบิ่งห้ามเว้า ว้ายไม่หยังอีก
ไอ มันบ่เคยเห็นแต่คนไออ่ะมันเป็นจะเป็นสิบ่ไอได้ติเดี๋ยวนี้ ขั้นข้อไก่ตัว ขั้นอยู่นี่ก็ยังสิไปถ่ายอยู่เมืองอุบลมันก็เหลือเกินแล้วเว้ย เฮ้ยจะมันอยู่ยากกินยากเว้ยนู่นเรื่องเท่านี้เว้ย
คอยไว้แม่นเจ้าจาดคอยดีละ
จาดที่หยังได้หยังแนวแลกเปลี่ยนมีแต่ให้กับดา
คอยสิไปแบบใหม่ ตาคอยสิแน่มึงเจ้าเขาบ่ไว้ใจแต่ขาคอยสิก้าวไป
เบิ่งรถเบิ่งหน้าข่อยมันบ่ลืบดอกโอ้ยก้าวไปบ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลังเหยียบตีนมันแน่แม่ คันเหยียบตีนปั๊บปัญหาว่าหาเรื่องมันหยุมสามเทียจะได้เงามือเจ้า เคยเห็นบ่เด็กน้อยเล่นไก่ เรียกว่าเล่นไก่น้อย เอาไก่น้อยไปตีกับไก่ใหญ่ ไก่มันย่านกันเพราะลมเพราะตายจับนี่ฮุบเอาฮุบเอาที่ขามันแถวนี้ซ้ำหมด ไก่เงี้ยก็ที่ตอดบ่ถึงจะลบหน้าลบหลังไก่น้อยอยู่ที่มันบ่ตั้งใจลบนะมันก็เจ็บคิงทีละสามมือแต่เรายืนจังใจจังสั่นจังแต่ ตากระตุ่มขี้มูกกระไหลว่ะเนี่ย เอาเงี้ยกินตอนเงี้ยก็บ่ถึก
อืม อืม
แต่ปานนั้นยังไปคุ้มมันหบกับอึงอีกเลยเนี่ย
ลวงไป
อึงตัวนั้นก็เปลี่ยนให้อึงไก่ตอดไปได้เต้นตีตีโดดเข้าป่าแห่งปุ่งใส่เขา ปุ่งไปปุ่งมาเหมือนอย่างมันนี่มีทานแล้วขึ้นอึงเหมือนอย่างเลยแหงเขาแหงเขา
ข่อยมาหอดแล้ว บ่ต้องเว้า
หอดก็หอดฉันต้องก็บอกเรื่องกึ่งกับไอ้อะไรอึง
เพิ่นเผลอที่ล่ะ <laughs> ไอ้เจ้าเพิ่นเผลอเผยมาหอดแล้ว <laughs> ไอ้เจ้าเพิ่นเว้าข่อยฟังนึงหั่นว่าเจ้าไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นเออเราบ่ได้เว้าไทยจักเทื่อเว้าแต่ภาษาญี่ปุ่นเอาไปเอามาลืมภาษาไทยเว้าไทยบ่เป็นเลยแม่นอยู่บ่
แม่นครับ
นี่น้องข่อยเสื้อเจ้าเนี่ยบาทนี่
คนจังข่อยมันตัวบ่เป็น
ข่อยสิได้จื้อไว้ว่าคนลักษณะนี่ตัวไผบ่เป็น ข่อยไปถามมากับตัวข่อยเองเลยนึงหัน
<laughs>
อันอันอันไปอยู่พุ่นดนปานใด
สี่ปีครึ่งครับ
บ่ได้ว่าไทยจักเทื่อเลยบ่
เว้าตั้งแต่ญี่ปุ่นเท่าเดี๋ยวนี้นะครับ
ปาด เป็นที่น่าเห็นใจไปอยู่พุ่นสี่ปีบ่ได้เว้าไทยจักเทื่ออ้าวมันก็ลึงไปภาษาเอาเอาเด็กน้อยๆลอกลอกเอาไว้เบิ่งเอาเด็กน้อยๆเอาเอา
ก็ไปใส่
เอาเอาเอามากรุงเทพนี่แหละเด็กน้อยอีสานบ้านเฮาล่ะบ่ต้องเอาไปญี่ปุ่นหรอกเพื่อพิสูจน์กันง่ายๆภาษีว่าเออ
ไปบุญ โอ้ โอ้ เอามากรุงเทพ
เราบ่ต้องเอามาโดน สี่เดือนบ่ต้องสี่ปีเอากลับไปกรุงเอาเมืองอีสานมาดิ
สี่เดือน เออเออ
บอกไทยกรุงเทพแยะลืมภาษาอีสานเฮาเลย
โอ้ยเอามาแต่น้อยปานนั้นบ่ว่าแต่ลืมภาษาแล้วลืมหนทางเมื่อบ้านหมดแล้ว
นั่นแล้วอันอันจะสิลบไปอีกบ่นี่
มาเลยเลยครับ
มาเลย
ครับ
บ่ต้องเสียใจ
ฮะ
เราสิลึงขึ้นอยู่
ลึงขึ้นก็หูว่าลึงขึ้นเทียสิได้ภาษาไทยขึ้นมาใส่เมื่อทุกคำต้องใส่เวลาทบทวนสี่ปีครึ่งคือเก่า
เจ้าก็เขาดูดูนี่ที่ไปได้ไปน้องกัน
เว้ย ข่อยก็บ่อยากเสียงมาได้แล้วอย่ามันพาจูดมือหน้าดำเว้ย
เอาล่วง
ถ้าพอ
ฮะ
ย้ำมานี่ผมสิเว้าหนึ่งให้ฟัง
เออเว้าโลด
อย่าไปซ่าเล่าอ่อนถ้าเว้าล่วงเว้าไรนะ
เว้าไรอีหลีเด้นี่
อ๋อยท่านี่ก็ว่าเว้าหลาย
อือ
โพด
ประหยัดที่สุดเลยตัวนี้
ประหยัดแห้ง
ตามธรรมดาข่อยบ่ใครปากบ่ใครเว้าแล้วบ่เสียไปเบิ่งที่ละย่ำข่อยนอนหลับ
น่ะ
อ้วน นอนหลับก็สิเว้ากับโพดได้คนแม่
ตั้งยุงบ่เลิกอีหลีเด้เจ้านี่
เออเสริมเติมดีแต่แท้ตัวเพิ่นนั่น
เศร้ายุงเด้อ อยู่ซื่อๆข่อยสิคุยกันให้ไม่แล้วมันทั่ว ยุงบ่เลิกหลาย
อย่าไปซ่าเล่าพอ
เออ
ผมสิเว้าให้ฟัง
เออเว้าโลด
มือผมกลับจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเด้เป็นมือที่ผมดีใจที่สุดภายในสี่ปีที่ผ่านมา
เออ เอาดีใจเห็นหยัง
เอาสิได้กลับบ้านได้พอ
อืมบ้านอยู่ไส
บ้านดอนหันอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
อืมบ้านดอนหันอำเภอบ้านฝาง
ครับไปจองตั๋วเครื่องบินตัว
เอาจองอยู่ไส
จองอยู่ประเทศญี่ปุ่นตัวเนาะ
เออบ่นึกว่ามันจองอยู่ดอนเมืองนี้
บ้าที่มาฮอดบ้านเจ้าของแล้วยังสิไปเริ่มต้นขี่มาแต่ญี่ปุ่นอยู่เถอะบ่
อ้าว นั่น
ปฏิบ่เว้านำดอกขินหูแลงแงงแลงแงงอยู่
แม่นนี่ลีล่ะเว้าเป็นตะเล่าเว้านำเลยเจ้าเว้าบ่คิดบ่อัน จองตั๋วอยู่ประเทศญี่ปุ่นฮอดขอนแก่น
เออ
ได้มือก็นั่งเครื่องบางไงมาพอ
เนี่ยมาเลย
ฮอดดอนเมืองกรุงเทพ
เออ
เปลี่ยนเครื่องหน่อยไปลงขอนแก่นเด้
เอาไปลงขอนแก่นหมดสิบ่
ครับผม
คือบ่ลงบ้านดอนหันอำเภอบ้านฝางบ้านเจ้าของหัน
ไหวอำเภอบ้านฝางมันบ่มีสนามบินเด้พอ
เอาต้องลงสนามบินบ่แนวนี่
ไหวเครื่องบินเด้บ่มันโคมลมโคมไฟพอสิลงกลางทุ่งนาได้เด้เดี๋ยวนี้
บ่จักเว้ย
โว้ยบ่แม่
คมลมคมไฟก็ล่องมาที่แล้วขั้นข้างก่อไฟเหลือแต่กลางเราไม่ขั้นกอเขาจะลากลงหัน มาหอดบ้านแทนที่เสียหนาลูกนาเมียมันท่อนกระดูกใส่ขวดโหลไปไว้วัดต้น
แม่น
คอยบ่ฮู้เว้ย
ลงสนามบินขอนแก่น
เออสนามบินเลย
เมียไปหับที่พอหมองมันดีใจบาดเนี่ย
ดีใจ
แลนใส่เมียยังบอกภาษาญี่ปุ่นเลยครับ
เป็นจะมาจากไหนล่ะ
โอ้แม่อีปุย
แต่เมียเรียนไปหับผัวก็ยังใส่ภาษาญี่ปุ่นเว้ย
เว้าตอบมาจากไหน
โอ้ย บ่สามารถสิแปลภาษาไทยได้มันแค้นก่อนหัวเขาอ่อนน้ำนะ
อ่าขัวเงี้ย
นั่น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 เห็นบ่
มาซ่อมคักตายเลยเนาะ
อันอันอัน อันอาหารการกินในยุคประเทศญี่ปุ่นเฮ็ดจังได
ก็กินตั้งแต่อาหารญี่ปุ่นตัวพอ
ตลอดเลยบ่
ตลอดเลย
บ่แม่นเจ้าลึงอาหารญี่ปุ่นแล้วบ่ฮะนี่
โอ้ยจักลึงบ่ลึงแล้วอาหารบ้านเจ้าของมันสิต่อยปากได้บ่ปากพงเบิดอ่ะ
ปาด
ที่เหลียวเบิ่งซื่อๆก็เสียบลิ้นแล้ว
เอ้ามันเผ็ดมันเข้มกว่ากันนี่ล่ะอันสิบ่ยากน้ำลูกน้ำเมียหาอยู่ให้กินบ่
เอากระยางน้ำเขาคือเก่าแล้วเขาเป็นแม่บ้าน
เออ
หน้าที่เขาเป็นบ่ล่ะ
อืม
เขาต้องสั่งซื้ออาหารจากประเทศญี่ปุ่นทุกอาทิตย์ตัวพอ
แล้วก็ส่งมาให้อยู่บ่ล่ะ
ส่งมาเขาส่งเงินไปก่อนนะเด้
ให้เนี่ยอันอันมีหยังในอาหารญี่ปุ่นที่เขาส่งมา
ซุปเห็ดกระด้าง
เด้อ
ย่างน้ำตกสกเล็กงัวขัวเอียนเงียนบะเขือสมปลาหน่อยก้อยกระปอมออมโนขาบลาบปลาตอง
ตายละนอนอกู อยู่ใต้โพนโกโก อมเล่นซื่อๆลดค่าอีหลี
โอ้ยเศร้าเลย จะมาหักแตกตายอยู่นี่เจ้านั่นน่ะ ประเทศญี่ปุ่นใสสีมีในบอกว่าไปอมมันฆ่าข้อตายอยู่หันที่พอมีหดพ่นกู
อ้าวเขาจะว่าอัดกระป๋องไปให้ดิ
อัดกระป๋องอัดหมักเงาะหมักลำไยหมักมี่หมักนัดสันตัวพี่
น่าเสียดไปเนาะเป็นสินค้าขาออกไล่ได้ของประเทศบ่หน่อยเด้นั่น
เฮ้อนั่นนาหมักว่าที่ซื้อเขาจะอัดไปเห็นยังไงเลย
เอากินกระลิ้นแลย้อนอยู่ไหม
ไหว ชอบบอกเนี่ย ขันอยากรีดแหล่บ่หากินได้บอกว่าดอก
โอดว่า
ไปซื้อปากกาเมจิกมาเรียจักบาทจะเสียวแหล่ซ้ำได้
กินยังสัน เออจังพาครอบครัวเกี่ยวไปเรื่อยเลย
ไหว